ชมบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเนาะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับสวนแลงสวนงายนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องบรรยากาศ ค่ำมืดแล้วนะครับพี่น้อง อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเนาะครับ ชมบรรยากาศสวนแลงสวนงายเนาะครับพี่น้องบรรยากาศเนาะครับพี่น้อง ค่ำแล้วเนาะครับตอนนี้ครับเวลา6 โมงนะครับ ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเนาะครับ นี่ก็เป็นโรงงานน้ำเนาะครับตอนนี้เขาเจ้าก็เลิกงานแล้วเนาะครับ ครับพี่น้อง ดูฟ้ายามแลงเนาะครับพี่น้อง ครับบรรยากาศฟ้ายามแลงเนาะครับ รถขายไก่ย่างส้มตำเนาะครับของบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องหลังคาก็ขาดหมดแล้วเนาะครับ ขับรถเนาะครับ บรรยากาศสวนแลงสวนงายเนาะครับพี่น้องกำลัง บ้านเพิ่นก็กำลังทำกับข้าวเนาะครับทางภาคใต้เนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้าเนาะครับโอ้6 โมงแลงเนาะครับพี่น้องขอโทษหลายๆเนาะครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องป่ายางเนาะครับพี่น้องทางพุ่นก็จะเป็นทางตะเวนตกเนาะครับ ครับ ทางพุ่นก็เป็นป่าบักพริกเนาะครับข้างบ้านเนาะครับพี่น้อง ครับแมงไม้ก็เริ่มออกแล้วครับนะครับบรรยากาศ ช่วงเย็นๆเนาะครับ6 โมงเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าแล้วครับสวยงามมากเลยครับพี่น้อง ครับ ครับดวงจันทร์เนาะครับพี่น้องครับดวงจันทร์ครับ ครับดวงจันทร์ที่อำเภอห้วยยอดนะครับ ครับพี่น้อง ครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะครับพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องชมเนาะครับ ครับดวงจันทร์กำลังนะครับส่องแสงสว่างเนาะครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับที่สวยงามนะครับ จากอำเภอห้วยยอดนะครับพี่น้องจังหวัดตรังเนาะครับ พี่น้อง ที่เห็นอยู่นั่นก็คือต้นบักคูเนาะครับพี่น้องก็เริ่มสูงแล้วนะครับ ช่วงนี้แดดร้อนมากๆเลยครับพี่น้อง ครับ แดดร้อนหลายเนาะครับบักคูก็เริ่ม บ่มีใบบ่ฟูด้วยแล้วครับเบิ่งนกบินครับพี่น้องนกบินคืนรังเนาะครับพี่น้อง นกกลับคืนรังช่วงเย็นๆเนาะครับพี่น้อง เบิ่งครับบรรยากาศ ทางสายใต้เนาะครับพี่น้อง อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรังเนาะครับ ครับ พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าครับผมเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ช่วงเย็นๆเนาะครับ ครับพี่น้อง โรงงานเขาเจ้าเฮ็ดน้ำเขาเจ้าก็ปิดแล้วเนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจผมนำไปเด้อครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมนำเลยเด้อครับเนาะครับ ซอยชมคลิป ซอยเบิ่งคลิปผมให้ชั่วโมงได้ผ่านเร็วๆเนาะครับ บรรยากาศเนาะครับ พี่น้องเบิ่งเอาครับเนาะครับ พี่น้อง สวยงามมากเลยครับ ท้องฟ้าเนาะครับ ดวงจันทร์กำลังส่องแสงเนาะครับพี่น้องครับ บางบ้านเขาเจ้ากำลังทำกับข้าวกับน้ำเนาะครับ สู้กันจู้จี้จู้จี้เนาะครับพี่น้องเนาะครับ ผมมาอยู่ทางนี้ผมก็คิดถึงอีสานบ้านเฮาเนาะครับ ครับ คิดถึงสกลนครเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าเนาะครับ เราต้องหาเนาะครับ เราต้องทำงานทำการเนาะครับพี่น้องเนาะครับ เพื่อความอยู่รอดเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกท่านหลายๆเด้อครับเนาะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกกำลังใจหลายๆเด้อครับเนาะครับ ขอให้พี่น้องเนาะครับ ทุกๆท่านเนาะครับ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ